สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเอาทรงผมฟรีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนกดไปนะคะมันจะอยู่ที่หน้า Marketplace ทุกคนสามารถเปลี่ยนไปเป็นหน้าปรับแต่งได้เลยนะคะ ทุกคนเปลี่ยนไปเป็นหน้าปรับแต่งนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะอยู่ที่ตัวละคร ส่วนด้านล่างมันจะเขียนว่าผลงานสร้างสรรค์นะคะ พอทุกคนเข้ามาปรับแต่งเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้านี้นะ ทุกคนก็เลื่อนขึ้นไปได้เลยนะคะ แล้วทุกคนกดคำว่าเลือกซื้อเพิ่มเติมตรงด้านล่างสุดเลยนะคะ นี่นะคะ เรากดเลยนะคะ โอเคค่ะ แต่เราขอบอกเลยว่า คือเราจะมาสอนเอาผมสีผมสีขาวหรือสีครีมนั่นแหละนะ ผมสั้นนะ ที่น้องเขาขอมานะคะ น้อง เอฟ ซี เขาขอมา แล้วก็ทำให้ได้นะคะ แต่ว่าก็คือ Roblox เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ก็คือถ้าเราซื้อตัวละครตัวไหนเนี่ย แล้วเรามากดที่เลือกซื้อตัวละครเนี่ย มันจะไม่มีแล้วนะคะ เราขอย้ำนะคะว่าห้ามกดตามเราเด็ดขาดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ขอย้ำเลยนะคะว่าขั้นตอนนี้ห้ามกดตามไม่งั้นทุกคนอาจจะไม่ได้ทรงผมที่เราสอน อันนี้นะคะ ทุกคนก็ยังจะอยู่หน้าเดิมอยู่นะ อย่ากดตามนะคะ ขั้นตอนนี้ แต่ขั้นตอนอันนั้นกดตามได้ แต่ขั้นตอนนี้ห้ามกดตามนะคะ ขอย้ำเลย ทุกคนยังอยู่หน้านั้นอยู่ใช่ไหม แล้วทุกคนก็เลื่อนเลื่อนนะคะ เลื่อนหาตัวละครตัวนี้นะคะ ให้เจอนะ นี่นะคะ ตัวละครตัวนี้ถ้าทุกคนกดซื้อแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดมาหน้าปรับแต่งนะคะ ถ้าทุกคนซื้อตัวละครตัวนี้แล้ว ให้กดมาหน้าปรับแต่งนะคะ แล้วทุกคนก็กดไปคำว่าศีรษะและร่างกายนะคะ กดไปเลยนะคะทุกคน และพอทุกคนกดไปศีรษะและร่างกายมันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมคะ คนสามารถกดไปคำว่าผมได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วพอเราเลื่อนขึ้นนะคะ เอ่มเอ่มนี่นะคะ เราก็จะได้ทรงผมอันนี้แล้วนะคะ จะเป็นทรงผมแบบนี้นะคะ อืมเดี๋ยวนะทุกคนมันยังไม่อัปโหลดนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเราใส่ผมซ้อนใส่เครื่องแต่งกายซ้อนมันเลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผมนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะ แต่ว่าเราชอบทรงผมตัวนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หรือใครอยากได้ทรงผมแบบอื่นหลายอย่างเนี่ยก็มีได้นะทำขั้นตอนเรา แล้วก็สามารถเลือกซื้อตัวละครตัวอื่นได้นะ แต่เพราะแต่ว่ามันจะซื้อได้แค่ฟรีนะ โอเค บ๊ายบาย